สวัสดีครับเจนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีคลิปรีวิว gadget ถี่นิดนึงนะครับ สมัยนี้โต๊ะคอมหลายคนเนี่ยน่าจะมีแขนจับจอกันแล้ว อย่างเจเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบหลายจออยู่เหมือนกัน เริ่มมาจาก หนึ่ง หนึ่ง มา สอง สอง ไป สาม จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอะไรหลายอย่างนะ แบบตัดต่อก็ต้องใช้ สอง จอ เขียนสคริปต์ก็ต้องใช้ สอง จอ จอนึงเขียน จอนึงหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าให้พูดถึงเรื่องการใช้แขนจับจอเนี่ยบอกเลยว่ายาว เพราะว่ามี insight มาค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยใช้จอที่มันค่อนข้างฐานมันเตี้ย เราก็ต้องหาอะไรที่มารองใต้ฐานเพื่อให้จอมันสูงขึ้น แต่พอมาลองแล้วเนี่ยมันก็สูงขึ้นจริงนะ แต่มันก็กินเนื้อที่บนโต๊ะคอมมากขึ้น แถมถ่ายรูปออกมาเนี่ยก็ยังไม่สวยอีก การที่เราเอาแขนจับจอมาใช้เนี่ยก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นจริงๆนะ เราก็สามารถปรับมุมสูงมุมต่ำหรือว่าจะอยากจะเอียงหน้าจอจอนึงตั้งจอนึงนอนเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วตัวแขนจับจอเนี่ยก็ยังทำให้โต๊ะเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้น ทำให้โต๊ะดูสวยดูคลีนดูสะอาดตาได้ด้วย แล้ววันนี้สิ่งที่จะมา unbox และรีวิวก็จะเป็นอันนี้ครับ ergonoz Astro Twin Astro D ตัวท็อปเลย แขนจับจอคู่ สเปคตัวนี้ก็จะรองรับจอได้ตั้งแต่ สิบสามถึงสามสิบห้า นิ้วเลย แล้วก็รับน้ำหนักได้ข้างละ สิบสอง กิโล เออ เดี๋ยวเรามา unbox ไปด้วยเลยแล้วกัน เปิดกล่องออกมาก็จะเจอแบบนี้ <laughs> เอาผิดด้าน นี่มันมุกข้าวมันไก่ชัดๆ เปิดออกมาก็จะเจออุปกรณ์ง่ายๆ ไม่ต้องประกอบเยอะ เพราะเขาก็ประกอบส่วนใหญ่ๆมาให้หมดแล้ว ก็จะมีอ่ะคู่มือ แขนจับจอท่อนบน แขนจับจอท่อนปลาย หัวจับจอ แผ่นที่ติดกับจอ วีซ่าเพจ เปิดมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีฐาน มีแคลมป์หนีบโต๊ะ แล้วก็พวกน็อตต่างๆ ต้องบอกว่าขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยบอกตามตรง ดูตามคู่มือเลย <laughs> ง่ายๆ ถ้าต่อกันพาเป็น ต่อโมเดลเป็นเนี่ย คู่มือก็คล้ายๆกันเลย แต่อันนี้เนี่ยต่อง่ายกว่ากันพาเยอะ อ่า แล้วเราก็หยิบออกมาเสียบๆๆตามคู่มือแบบนี้ได้เลย ขันส่วนน็อตให้แน่น เช็คข้อต่อต่างๆ ปรับมุมขึ้นอะไรอย่างนี้ เอาที่เราถนัดได้เลย แล้วก็มาในส่วนของเสียบสาย ตรงนี้เนี่ยเราก็เสียบสายตามจอของเรา แล้วก็ซ่อนสายตามรางแบบนี้ได้เลย พอเสร็จทุกอย่างออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย สีขาวสวยตัดกับสีเงิน ดูเป็นธีมอวกาศมากๆ ดูคลีนสะอาดตา วัสดุตัวนี้เนี่ยก็แข็งแรง ดีดดังป้องป้องป้องเลยเนี่ย แล้วก็ปรับองศาปรับมุมเนี่ยได้เยอะ แต่อันนี้เนี่ยเจปรับแบบ fix มาแล้ว ถนัดแบบนี้แหละ ส่วนพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ช่องเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเจก็ว่าดีเลยนะ ทำให้เราไม่ต้องก้มไปเสียบกับ ซี พี ยู โดยตรง เราสามารถเสียบกับตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าเราจะเสียบเป็นพวกอุปกรณ์แบบ card reader สายชาร์จ ฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลย โดยรวมแล้วแขนจับจออันนี้เนี่ยเจว่าก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่มากเลยนะ ได้ทั้งแขนจับจอที่คุณภาพดีเกรดพรีเมียม มีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ช่อง แล้วก็สีขาวสวยอีก ใครที่สนใจตัวนี้ช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยก็มีตั้งแต่ ไอ ที City Silicon Studio bananait Speedcom S ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปเลยก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คลิปนี้เจก็มีประมาณนี้ฮะใครที่เคยใช้แขนจับจอคอมแล้วเป็นยังไงบ้าง ดีไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกเจกันหน่อย เจจะได้เข้ามาตอบมาคุยกัน อย่าลืมกด Subscribe กันให้เจด้วย แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ